สวัสดีค่ะ The Story of My Channel นะคะ วันนี้ อี พี ที่ สามสิบสอง นะคะ The Story of Mind เนี่ยจะพามาที่วัดหงส์ทองนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอบางปะกง นี่นะคะทางด้านขวามือเรานะคะ จะเป็นทางเข้าวัดหงษ์ทองนะคะ แต่ก่อนเข้าวัดเราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมวังวัดหงษ์ทองนะคะ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมวังวัดหงษ์ทองนี้นะคะ ขึ้นชื่อมาก ซึ่งจะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็วันนักขัตฤกษ์ เดี๋ยวเราพาไปทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปในวัดหงษ์ทองกันเนาะ ตามมาเลยค่ะ นี่เห็นวิวไหมคะ เห็นวิวแล้วสดชื่นไหม มีน้ำ มีอะไรทำให้เรารู้สึกแบบถึงจะร้อนเนาะ แต่มันก็มี มีไอน้ำขึ้นมาทำให้เรารู้สึกแบบ เย็นนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็ เราจะได้วันนี้โชคดีนะคะ เราจะได้โซนด้านในนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่า วันนี้เราจะทานอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้มีเมนูอะไรคะที่ทาน แน่นอนค่ะก็ต้องเป็นไฮไลท์เด็ดเนาะ ก๋วยเตี๋ยวนั่นเองค่ะ แล้วก็ห้อยขานิดนึงเนาะ ตามตามคอนเซปต์ของร้าน บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ นี่เราก็นั่งห้อยขานะคะ แล้วก็ทานก๋วยเตี๋ยวเนาะ ทานกาแฟชิลๆ ที่นี่นะคะ มันจะติดป่าชายเลนนะคะ นี่ชามะนาวสดชื่นมาก น้ำเนี่ยก็จะมีขึ้น ก็มีลงนะคะ เป็นตามฤดูกาลของเขา แล้วก็ ขณะที่เรานั่งทานนะคะ ก็จะมีคนมาหามางมหอยเนาะ หาหอยกันสดๆเลยค่ะ
อืมหอย
วิถีนะคะของของคนแถวนี้นะคะก็มีการหาหอย
หอยใช่ไหม
หาปลา หา อาหารทะเลนะคะ วันนี้เมนูที่เราจะทานนะคะ ก็ผัดไทยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็ชาดำเย็น ถ้าใครแวะมานะคะ อย่าพลาดนะคะ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมวังวัดหงษ์ทองค่ะ เข้ามาในวัดหงษ์ทองแล้วนะคะ แต่ว่ายังอยู่บริเวณด้านหน้าอยู่นะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปในวัดเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะไหว้ท้าวเวสสุวรรณก่อนนะคะ นี่นะคะหลังจากที่เราไหว้ ท้าวเวสสุวรรณแล้วนะคะเราก็จะเข้าไปบริเวณวัดนะคะก็จะมีตรวจวัดอุณหภูมินะคะแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์บริการนะคะทางวัดก็มีมาตรการนะคะป้องกันไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า นะคะเป็นอย่างดีก่อนเข้าวัดนะคะก็จะมีคล้ายๆซุ้มนะคะแล้วเวลาเราเดินเดินผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีน้ำยาเนาะจะมีน้ำยาแล้วก็พอเราไปถึงจุดข้างในเนี่ยมันก็จะพ่นฟู่ออกมานะคะแล้วก็เป็นการฆ่าเชื้อค่ะ วัดหงษ์ทองนี่นะคะตั้งอยู่ที่อำเภอบางปะกงนะคะก็ หรือว่าที่เรารู้จักกันนะคะก็คือเป็นวัดกลางน้ำนะคะแล้วก็พื้นที่บริเวณของวัดเนี่ยจะเป็นพื้นที่ชายทะเลนะคะแล้วก็เป็นป่าชายเลนนี่นะคะวันที่เรามานะคะน้ำก็ลดไปนิดนึงพอน้ำลดนี่นะคะอันตัวเล็กๆที่เราเห็นนี่จะเป็นปูนะคะ จากบริเวณวัดนี้นะคะก็จะมีทางเดินเชื่อมไปยังบริเวณฝั่งที่ไปยังพระธาตุคงคามหาเจดีย์นะคะ ซึ่งอาจจะมีอุโบสถอยู่กลางทะเล ตอนนี้เดี๋ยวเราแวะ ถวายสังฆทานนะคะก่อนทำบุญก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพาเดินชมรอบๆวัดค่ะ วันนี้ The Story of Mind นะคะก็เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเนาะแล้วก็ปลอดภัยห่างไกลจากโควิด สิบเก้า นะคะ ก็เดินทางกลับบ้านหรือว่าไปเที่ยวอะไรก็ขอให้ปลอดภัยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ The Story of Mind ด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นบริเวณรอบๆโบสถ์กลางน้ำนะคะซึ่ง บรรยากาศนี้ก็จะมีความร่มรื่นนะคะแล้วเราก็มองออกไปทางด้าน ตัวนอกอุโบสถนะคะก็จะเป็น ทะเลนะคะวันนี้น้ำก็จะลดนิดนึง อันนี้เราจะพามาดูด้านบนนะคะของ โบสถ์กลางน้ำนะคะ ที่เป็นพระธาตุคงคามหาเจดีย์นะคะ ก็จะเห็น วิวรอบๆนะคะ อันนี้จะเป็นอยู่อยู่บนโบสถ์นะคะ แล้วก็จะมองเห็นวิวที่สวยงามนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไป ร้านกาแฟนะคะ ซึ่งเป็นร้านกาแฟ ชื่อว่าร้านกาแฟบุญรักษานะคะ ซึ่ง จะอยู่อีกโซนหนึ่งนะคะ ตรงข้ามกับโบสถ์กลางน้ำนะคะ ทางทางเดินไปนี่ก็จะมี ตัวละครจากวรรณคดีดังนะคะ ของสุนทรภู่ หน้า The Story of Mind เนี่ยคิดว่า เอฟ ซี ทุกท่านคงจะรู้จักเนาะเรื่องนี้เรื่อง พระอภัยมณีนะคะ ซึ่งโด่งดังมาก นี่นะคะ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือแล้วนะคะ ก็จะเป็นร้านกาแฟ บุญรักษานะคะ ซึ่งมีรสชาติดีมากเลยนะคะ ถ้าใครแวะมาไหว้พระที่นี่นะคะ ก็อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันนะคะ วันนี้ The Story of Mind นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ